ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอจากเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอจากเรานะครับ ไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เราออกจาก เจดีย์แดงนะครับ ข้างบ้านเราไปเที่ยวกันต่อครับ
แดงค่ะ
สถานที่ต่อไปเราจะไปโอ
โอชิปาร์ค
ชิปาครับมีอะไรบ้างครับพี่ที่นั่น
ถ่ายวิว
อ๋อไปถ่ายวิวนะทุกคน
ฟูจิกับทะเลสาบคาวาคุจิโกะ
ไปแล้วก็ทะเลเป็นวิวทะเลสาบ
วิว ได้
คาวาคุชิโกะนะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปครับ แล้วก็ถ่ายคลิปมาตั้งนานลืมแนะนำอันนี้พี่ชายผมนะครับ ชื่อว่าพี่ทิติ สามารถ นำเที่ยวในญี่ปุ่นได้ทั้งหมดนะครับ เป็นคนไทยที่มีรถบริการพานักท่องเที่ยวเที่ยวในญี่ปุ่นนะครับ จะไปไหนก็ plan เองได้เลย เที่ยวแบบ private ส่วนตัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าเพจนะครับผมสามารถทักมาสอบถามข้อมูลได้ครับ ค่าบริการอัตราการเช่ารถนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ สวัสดีครับทุกคนเราถึงโอชิปาร์คแล้วนะครับ
ได้ feel
อยู่ตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงพอนะ
เขาบอกว่าได้ feel
ครึ่งชั่วโมงนะพี่
อืม
ไปที่นี่ก็ลงไปถ่าย
15 นาทีผ่านไป
รูปกันครับทุกคนจะเห็นวิวฟูจิแล้วก็ทะเลสาบนะครับ วันนี้ก็เริ่มมีคนมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะ ไป มาเดินเที่ยวโอชิปาร์คกันครับ ตรงนี้ก็มีร้านขายของนะ ที่นี่ เหมาะสำหรับมาถ่ายรูปวิวทะเลสาบซึ่งจะเห็นฟูจินะครับผม แต่ไม่รู้ภายในเขาขายอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปดูกันอ๋อไอติมผมเห็นรูปแล้ว มีป้ายอยู่หน้าร้านนะครับขายจำหน่ายพวกไอติม ไปครับไปดูวิวพร้อมๆกันครับ วันนี้ที่ไม่ได้ใส่เสื้อ โค้ทเพราะว่า มันอากาศหนาวนะทุกคนแต่ว่ามันมีแดดก็เลยทนได้อยู่ ไม่ได้แบบว่าแย่ อ๋อข้างในน่าจะขายพวกของฝากอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปถ่ายให้ดูครับ สถานที่พวกนี้นะ การเดินทางถ้ามาเที่ยวอย่างเงี้ยต้องเช่ารถนะครับหรือไม่ก็ต้องเนี่ยมาจ้างไกด์มาแต่ดีพี่ชายผม ทำงานอยู่ที่นี่โห30 ปีแล้วนะครับเป็นไกด์อยู่ที่นี่มีรถ บริการให้เช่านะครับแล้วก็สามารถเช่าคนขับได้นะครับ ไปด้วยกัน ก็สามารถแนะนำที่เที่ยวได้ทั้งหมดในญี่ปุ่นครับ นี่ เป็นของฝากนะครับ เป็นของฝากทั้งร้านเลยครับทุกคน ประมาณนี้ นี่ขนมอะไรน่ากินดี มันสังขยาอ๋อเป็นองุ่นไส้องุ่น เป็นเหมือนคุกกี้เป็นพวก snack นะทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูวิวกันดีกว่าทุกคน อันนี้เข้ามา pan ถ่ายข้างในให้ดูคร่าวๆครับเดี๋ยวไปชมวิวข้างนอกกันดีกว่า ไปทุกคน เราก็มาชัตเตอร์ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับได้วิวสวยๆเห็นฟูจิเห็นทะเลสาบนะครับ ก็ตรงนี้เราจะแวะแป๊บเดียววันนี้เราต้องทำเวลานิดนึงนะไปแต่ละที่เพราะว่า คืนนี้เราจะเป็นคืนสุดท้ายที่จะนอนแถวฟูจินะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปเที่ยว tokyo กันต่อนะครับ แต่ว่าวันนี้จะต้องเร่งทำเวลาหน่อยจะได้ไปเที่ยวได้ครบๆไปเก็บได้ครบๆนะทุกคน เจอกัน ตอน 11 โมง ไปครับเดี๋ยวผมกลับไปขึ้นรถต่อแล้วไปเที่ยวกันต่อนะครับ สวัสดีครับทุกคนเราออกจากโฮชิพาร์คมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะครับสถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับเป็นบ้านน้ำใสนะครับผมซึ่งเป็นสถานที่ ยอดนิยมสำหรับคนไทยเหมือนกันที่ถ้าใครมาเที่ยวก็จะไป เดี๋ยวไปดูกันนะครับเมื่อถึงที่บ้านน้ำใส สวัสดีครับทุกคนเราถึงหมู่บ้านน้ำใสแล้วนะครับ ก็เดินทางจาก ตัวโอชิปาร์คมาประมาณ 20 นาทีนะครับ นี่บรรยากาศวิวรอบๆเดี๋ยวเราเข้าไปกันครับมีที่จอดรถนะครับ ผมจะ เล่าประวัติของหมู่บ้านน้ำใสแบบสั้นๆแบบ fast speed ที่สุดนะ คือแต่ก่อนบริเวณแถวนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยแหละ และที่ตั้งของหมู่บ้านน้ำใสเนี่ยเป็นทะเลสาบมาก่อนนะครับ ซึ่งหลังจาก ประมาณ 300-400 ปีเนี่ยเป็นทะเลสาบมาหลังจากนั้นอ่ะน้ำในทะเลสาบตรงนี้มันแห้งลง พอแห้งลงเขาก็เลย มาทำเป็นหมู่บ้านสร้างเป็นบ้านมีชาวนาเกษตรกรต่างๆมาทำบ้านหมู่บ้านนะครับตั้งเป็นหมู่บ้านแล้วก็สร้างบ้านกัน หลังจากนั้นเนี่ยเขาค้นพบว่ามันมีบ่อน้ำในกลางหมู่บ้านเนี่ยอยู่8บ่อนะครับที่ค่อนข้างใสใสมากเลย ซึ่งเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาไฟนะครับที่ละลาย จากภูเขาไฟไหลลงมานะครับอยู่ที่หมู่บ้านในบ่อในหมู่บ้านเนี่ยแหละครับ แล้วก็เกิดเป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนนะครับว่าน้ำอันเนี้ย กินแล้วศักดิ์สิทธิ์กินแล้วจะช่วยทำให้อายุ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรประมาณนั้นจนทางการของญี่ปุ่นเนี่ยได้เข้ามาตรวจสอบน้ำนะครับ แล้วพบว่าน้ำที่เนี่ย ใสสะอาดสามารถดื่มกินได้บริโภคได้นะครับแต่ก็ อย่าดื่มเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็เป็นติด1ใน10ของโลกนะครับเป็นน้ำธรรมชาติที่ใสที่สุด ประมาณนี้ <laughs> เท่าที่ทราบ เล่าแบบรวดเร็วฉับไว กระชัดรัดนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับทุกคนผมเดินเข้ามาแล้ว มาดูบรรยากาศกันครับ
เดินตรงไปขวามือนะ
ทุกคน ที่เห็นนี่คือน้ำธรรมชาตินะทุกคนใสไหม ใสสะอาดมาก ไม่ได้มีการบำบัดหรือกลั่นกรองอะไรนะครับนี่เขาใส่ด้วยธรรมชาติจริงๆแล้วก็ มีพวก น้องปลาปลาคราฟนะครับ ว่ายอยู่ ตรงนี้จะเป็นบ่อที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนะครับ โอ้วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะตอนนี้ เป็นเวลาบ่ายโมงนิดๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราผมพาชมบรรยากาศเดินเข้าไปข้างในครับ อาจจะถ่ายติดคนเยอะหน่อยนะครับ ต้องขออภัยเพราะคนเยอะจริงๆนี่ครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเที่ยวใน หมู่บ้านกันครับ สวยจังเลยทุกคน แล้วก็ บริเวณทางเดินที่เราเดินไปนะครับจะมีร้านค้าของ คนในหมู่บ้านเนี่ยแหละครับเปิดเป็นแบบโฮมเมดขายของกันหน้าบ้านทำเป็นเพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักแล้วด้วยนะครับสำหรับที่นี่ ใครๆมาเที่ยวบริเวณแถวฟูจิยังไงก็ต้องมาหรือ มากับพวกกรุ๊ปทัวร์เขาก็จะ plan พาทุกคนมาที่นี่แหละ แต่นี่เรามากันเองนะครับแต่ว่ามีพี่ชายเป็นไกด์อยู่แล้วเขาก็เพิ่งส่งลูกค้ากลับไปก็มาเที่ยวกันที่นี่แหละครับ ก็ถ้าใครอยากมาก็อย่าลืมนะครับติดต่อได้นะครับ ไปดูกันครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อนะตอนนี้เราเจอหนึ่งบ่อแรกใหญ่แล้วก็มาบ่อนี้ ใสจริงๆนะทุกคนมันใสแบบใสมาก ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นกังหันน้ำนะครับอ๋อตัวนี้แหละมั้งที่น่าจะต้องช่วยบำบัดน้ำหน่อยนะ น่าจะคล้ายๆบ้านเรานะครับ แต่อันนี้ใหญ่มากเลย ดูแบบ local อ่ะ เป็นทำจากไม้นะครับกังหันน้ำ แล้วก็มีเครื่องมอเตอร์อยู่ เดินกันต่อครับ โอ้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อหรือหนึ่งธารนะเพราะว่าน้ำมันไหลลงไปข้างล่างนะ ใสมากทุกคนใสจริงๆ สวยมากทุกคน ก็ ใครมาเที่ยว ก็ต้องเคลียร์แบบ memory ในโทรศัพท์หรือ ในกล้องให้ดีนะ จุดถ่ายรูปเยอะมากแต่ว่าคนอาจจะเยอะจะถ่ายยากหน่อย แล้วตอนวันนี้ที่ผมอยู่ตรงนี้คือวันศุกร์ด้วยนะครับ ก็เหมือนกำลังจะเป็นวันที่คนค่อนข้างเยอะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ ถ้ามาก็ไม่ต้องกลัวหิวนะทุกคนมีร้านอาหารนะเหรอบริการเยอะแยะเลย อันนี้เป็นร้านขนม น่าจะขายเกี่ยวกับขนมของฝากอะไรอย่างนี้ ก็ ถ่ายโฉบๆปาดๆให้ทุกคนได้ดูนะ เห็นไหมดูแบบ local นะ เป็นชาวบ้านที่ทำขายกันนะครับบางร้านก็น่าจะเป็นร้านแบบ เป็นเข้ามาเช่าพื้นที่นะครับทำเป็นร้าน โอ้ น่ากินหลายอย่างเลย แต่เดี๋ยว ผมยังเก็บท้องไว้อยู่เดี๋ยวเราจบจากตรงนี้ผมจะไป กินราเมงกันครับ ก็เดี๋ยวอาจจะหาอะไรกินซอฟๆไปก่อนรองท้องแต่เดี๋ยวเมนูหลักของเราวันนี้เป็นราเมงนะครับ อุ้ยข้าวโพดน่ากินจัง ข้าวโพดน่ากินมากเลยทุกคน คิดถึงข้าวโพดบ้านเราเลย นี่ทุกคนน้ำที่ กังหันเขาปั่นปั่นมันก็ไหลลงมา เป็นน้ำมันก็เวียนอยู่ในนี้นะผมว่า โอ้ตรงนี้สวยจังเลย นี่ไป ทางเดินก็จะแฉะหน่อยนะหิมะเริ่มละลายเพราะว่า แดดแรงมาก มันก็เริ่มละลายแล้วแล้วก็ค่ำคืนนี้ผมดูสภาพพยากรณ์อากาศก็ หิมะน่าจะหนักเลยตั้งแต่2 ทุ่มนะแล้ววันนี้น่าจะติดลบถึงอุณหภูมิต่ำสุดน่าจะอยู่ประมาณ -6 -7 วันนี้ ก็ไปลุ้นตอนคืนอีกที เฮ้ย มีทางเดินเข้ามาเราก็เดินดุ่มๆมั่วๆไปนะ <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบ่อ นะครับผมแต่ตรงนี้ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ อาจจะด้วย น้ำมันละลายแล้วก็มันเป็นดินโคลนนะมันก็เลยไหลลงไปในบ่อ ไม่ได้เอาเสื้อโค้ทลงมาคิดว่ามันจะร้อนเพราะว่า คืออากาศมันเย็นแต่มันมีแดดก็คิดว่ามันจะร้อนก็เลยไม่ได้เอาเสื้อโค้ทลงมา สรุปโอ้โหหนาวมาก ดูทางที่เราเดินจะมีแต่หิมะ โอ้ย พลาดแล้วเรา เสื้ออยู่ในรถนะแต่เดินมาไกลแล้วก็ขี้เกียจเดินกลับไปเอา เฮ้ย เอ้าเขาปิดสะพานข้ามอุตส่าห์จะข้ามไป งานเข้าแล้วแล้วเราจะไปจบตรงไหนเนี่ย เด็กๆหนุ่มๆสาวๆเล่นหิมะกันอยู่ คนเยอะมากอ๋อมันเป็นทางที่ คือถ้ารถมากับทัวร์หรือรถบัสเนี่ยเขาจะเข้าข้างหลังไม่ได้จะต้องจอดด้านหน้าตรงนี้แล้วก็เดิน เข้ามาเที่ยวตรงนี้แต่เราอะเข้าจาก ด้านหลังเลย ข้างหลังบ้านเลย ไปเดินเที่ยวกันต่อว้ายนี่แต่น้ำ อย่าเข้าถุงเท้าเด้อ นี่ทุกคน สวยมาก ตรงนี้ขาวโพลนเลยทุกคน ขาวโพลนเต็มพื้นที่เลย ผมก็ยังเดินเล่นอยู่ใน หมู่บ้านน้ำใสนะครับ เมื่อกี้เราเดินผิดทางมันเป็นทางตัน ทางที่ผมเดินไปตอนแรกก็เลยต้องอ้อมกลับไปจุดเริ่มต้น อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง สะพานมันน่าจะชำรุดอะครับ เขาเลยไม่ให้นักท่องเที่ยวข้าม ก็ยังคงเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านน้ำใสนะครับ โอ้ยหนาวๆกัน สาวๆกินไอติมกัน จริงๆผมควรต้องดูแผนที่มั่งนะ แป๊บหนึ่ง ผมเดินมั่วอย่างเดียวเลย โอเค เรามาจากตรง ตอนนี้เราอยู่จุดแดง เราต้องเดินขึ้นไปแล้วก็วน มันจะในหมู่บ้านคือทางเขาทำไว้ให้เดินวนเป็นกลมๆนะ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ นับก่อนผมอธิบายทุกคนถูกไหม 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 มี7บ่อนะ มี7บ่อนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเดินเป็นวงกลม กลับไปจุดที่เราจอดรถนะครับ ก็ที่นี่เหมาะสำหรับมาเดินเที่ยวมาเดินชมมาถ่ายรูปนะครับ พลาดอย่างเดียวไม่เอาเสื้อลงมา หนาวมาก โอ้ คนอื่นเขาใส่เสื้อโค้ทกันหมดนะ ผมดันลืมหยิบลงมา เพราะคิดว่ามันมีแดดก็น่าจะอุ่นๆ มันไม่อุ่นเลยตอนเนี้ย ผมกำลังเดินวนหาทางเดินวนกลับไปทางเดิมอยู่ โอ้ หนาว หมู่บ้านเขาสวยจังเลยทุกคน ดูโลคอลจริงๆ แต่สวยมากเลยอะ ชอบแบบ การสร้างบ้านอะไรของญี่ปุ่นดู ง่ายๆ ดูแบบเรียบง่ายนะ แต่แบบมันมีความ คือเข้าใจไหม มันมองว่าเหมือนบ้านเก่า แต่คือภายในบ้านอะไรเงี้ย ผมชอบแบบสไตล์การตกแต่งของญี่ปุ่นมากเลย เหมือนบ้านที่ผมพักเมื่อคืน แล้วก็จะพักอีกวันนี้คืนหนึ่งอะ คือ ดูข้างนอกมันไม่ได้แบบ มันเขาจะเรียกว่าอะไรอะ ดูแบบ เก่า สร้างให้มันดูเก่า แต่ข้างในอะ คือมันน่าอยู่ การตกแต่งข้างในคือมันน่าอยู่ ประมาณนั้นความรู้สึกผมนะ แล้วก็ชอบแบบในเมืองก็จะสร้างพื้นที่เขาจะจำกัดมาก คือเรื่องที่ดินอะไรมันคงจะแพงมาก เขาก็สร้างกันแบบว่าหลังเล็กๆ แต่อยู่ได้อยู่กันได้แบบเป็นครอบครัวอะไรเงี้ย มันก็แบบ ดูมินิมอลอะไรเงี้ย <laughs> เจ๋งดี ตอนนี้ผมเดินมั่วอยู่คนเดียวเลยนะมาคนเดียวด้วยนะ คนอื่นเขาไปถ่ายรูปกันอยู่ข้างในผมก็พยายาม มาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศรอบๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมน่าจะเดินหลุดออกมาจากหมู่บ้านน้ำใสแล้วแหละอันนี้เป็นหมู่บ้านคนจริงๆ ที่อยู่อาศัยกันใน บริเวณนี้ ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวผม เดินเล่นก่อนพยายาม save แบตกล้องไว้ให้มากที่สุดเพราะวันนี้ไปหลายที่นะ อาจจะตัดซอยๆย่อยๆเป็นหลายๆ EP นะทุกคนก็ติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดการ ดูคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับทุกคนเราก็ออกมาจากหมู่บ้าน น้ำใสแล้วนะครับเดี๋ยวเราพัก กินข้าวกันก่อนเดี๋ยวจะไปร้านราเมงนะครับผม
นี่กำลังไหลลงมาเลย
อันนี้สวนสนุกอะไรนะเค
ใช่ ฟูจิคิวไอแลนด์
ฟูจิคิวไอแลนด์นู่นๆทุกคนเห็นไหม
นี่ขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแล้วนะ
รางรถไฟไหม
เออ
เป็นสวนสนุกนะ
ไอตรงกลางขบวนตายไปแล้ว
ใจขาด เป็นสวนสนุกนะที่อยู่ในเขตของฟูจินะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปพักกินข้าวกันก่อนครับไปกินราเมงกันเดี๋ยวไปถึงที่ร้านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับทุกคน พักก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ไปครับทุกคน ไปกินราเมงกัน โอ้ย เมื่อยเดินหลายวัน ขานี่จะเป็นนักวิ่งมาราธอนอยู่นะ ไปทุกคนนี่ครับ ร้านราเมง ที่เราตั้งใจจะมากินกันนะครับ พี่ชายผมบอกว่าฝากท้องที่นี่บ่อยอร่อยนะครับก็เลยพา พวกเรามาชิมกันครับไปเดี๋ยวไปกินราเมงกันเดี๋ยวครับทุกคนมากินข้าวกัน นั่งแบบชาวญี่ปุ่นเลย ได้กินราเมงแล้ว ตั้งแต่มายังไม่ได้กินเลยนะทุกคน กินเป็นข้าวหน้านู่นนี่นั่นแต่ยังไม่ได้กินราเมงเลย เมนูอาหารประมาณนี้เลย เกี๊ยวซ่งเกี๊ยวซ่าด้วยนะ ข้าวผัดก็มีนะรู้สึกเห็นโต๊ะหนึ่งเขาสั่งเออลองรับไปว่า ทุกคนมาแล้วเมนูแรกข้าวผัด เอาชิมหน่อย เป็นไง มาแล้วเมนูแรกข้าวผัด
เอาน้ำพริกแบบ
แต่ข้าวญี่ปุ่นก็จะออกเป็นเหนียวๆหน่อยนะทุกคน ชิมเบิง แปลกๆไม่ชิน ออกจืด จืดเค็ม คิดถึงพริกน้ำปลาเลย
นี่อ่ะ
แปลกๆมันคงอร่อยสำหรับเราเราแปลกๆเฉยๆมันออกรสชาติจืดๆ จืดเค็ม อันนี้คือทางรอดของเรา
น้ำพริก
ห่อน้ำพริกมาจากไทยนะครับ น้ำพริกอะไรอันเนี้ย
ไตปลา
ไตปลา ไตปลาช่วยคุณได้ รสชาติเป็นไง
อยากให้ชิม
มาแล้วครับทุกคน original นะของผม อยากลองกิน original เขา เดี๋ยวชิมน้ำดูก่อน ชิมน้ำไม่น่าจะรู้ นี่อร่อย อร่อยดี มันๆเค็มๆหน่อย น้ำซุปคือรู้เลยว่าเคี่ยวมานาน อร่อย ใช้ได้ใส่พริกหน่อยแต่พริกญี่ปุ่นไม่ค่อยเผ็ดทุกคน ใส่พริกป่นญี่ปุ่นหน่อย
พริกไทย
แบบ ไปสะเทือนอ่ะสะเทือนวงการ
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนทุกคนหลังจากเรากินข้าวเสร็จนะครับเราจะเดินทางไปที่
เอาน้ำเย็นก่อน
ลานสกีครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมครับ
ไหนๆก็เย็นแล้ว
ไปครับทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปลานสกีกันนะครับ ไปดูบรรยากาศ
ฟูจิเทนสกีรีสอร์ท
ฟูจิเทนสกีอ๋อฟูจิเทนสกีรีสอร์ท นี่คือสองข้างทางนะครับบรรยากาศ ทางขึ้นไปลานสกี สวัสดีครับทุกคนเราเดินทางมาถึงที่ลานสกีเรียบร้อยแล้วครับนี่ ป้ายด้านหลังผมนะครับ Snow Resort Fuji Tree นะครับ ฟูจิเทน <laughs> โทษทีนี่ ถึงแล้ว ด้านหน้านะครับทุกคน เย็น ไปครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมจะนั่ง กระเช้าที่เขาพวกที่เล่นสกีนั่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ปล่อยไหลลงมาแต่ผมว่าเล่นไม่เป็นเล่นสกีไม่เป็นแล้วก็อาจจะขึ้นนั่งไปถ่ายวิวข้างบนให้ทุกคนได้ดูเฉยๆนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปซื้อตั๋วกันก่อน ไปครับ มาครับทุกคนมาดูลานสกีที่นี่กัน แน่ ขาวโพลนเลยทุกคน สวยมาก
ไม่มีเรื่องให้เล่นหรอก
3 เดือนนะมันก็หมดเวลา อ๋อมันปิดไฟเหรอพี่ พอดีเรามากันช้านะวันนี้มัวไปนู่นไปนี่เลย เขาไอตัว กระเช้าที่นั่งขึ้นไปเล่นเนี่ยแล้วตอนนี้สนามก็ใกล้ปิดแล้ว เขาตอนนี้4 โมงนะครับ เขาเลยบอกว่าให้มาใหม่พรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าขึ้นไปมันใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะนั่งไปหลายนาที ก็เลย เดี๋ยวไม่แน่ครับพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่วันนี้ก็มาถ่ายรูปเก็บภาพกันไปเบื้องต้นก่อน เผื่อไม่ได้มา นี่ ขาวโพลนไปหมดทุกคน สวยจัง ก็เห็นวิวฟูจิด้วยนะ เย็นมากดีนะไม่แดด แต่ หิมะก็ไม่ได้ละลายนะทุกคน มันเยอะจัดหนาแน่นก็เลยผมว่ามันคงละลายแต่มันก็ไหลลงข้างล่าง ค่อยๆไหลลงข้างล่าง สวยจังเลย ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยวางแผนมากันใหม่ที่ลาน สกีนะ วันนี้เขาปิดแล้วเขาปิด 4:30 นะทุกคนตอนนี้ก็ 4 โมงเกือบครึ่งแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่มาถ่ายรูปเล่นๆไว้ก่อน หนาวจัง